ผลงานโดดเด่น Seccess Story and Bright Spot จากการขับเคลื่อนองค์กรแห่งความสุขศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 ศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 มีการดำเนินการขับเคลื่อนแผนสร้างองค์กรแห่งความสุขที่มีความต่อเนื่องประกอบด้วย 9 มิติ คือ สุขภาพกายดี ผ่อนคลายดี น้ำใจดี จิตวิญญาณดี ครอบครัวดี สังคมดี ใฝ่รู้ดี สุขภาพเงินดี และการงานดี ผู้นำองค์กรประกาศให้มีการนำแนวคิดแผนสร้างองค์กรแห่งความสุขเป็นนโยบายในการพัฒนาองค์กร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสร้างสุขและคุณธรรมในองค์กร ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการเสริมสร้างความสุขบุคลากร ศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 จากการดำเนินงานทั้ง 9 มิติมีองค์กรแห่งความสุขที่มีคุณภาพ และเป็นต้นแบบที่โดดเด่น คือ มิติสังคมดี Happy Society โดยมีกิจกรรมสร้างความสามัคคี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการสร้างการมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม เช่น การบริจาคสิ่งของเสื้อผ้าหรืออื่น ๆ ที่ไม่มีความจำเป็นแล้วให้กับผู้ยากไร้ การจัดกิจกรรมทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา และร่วมกันบริจาคเพื่อส่วนรวม การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อร่วมกันดูแลพื้นที่ส่วนรวม การจัดกิจกรรมร่วมแสดงความยินดีในวาระต่างๆ เช่นงานแต่งงาน วันเกิดบุคลากร การเลื่อนระดับ งานบุญต่างๆ รวมถึงวาระอื่นๆ เป็นต้น มิติที่โดดเด่นมิติที่ 2 คือ มิติใฝ่รู้ดี Happy Brain โดยมีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรภายในองค์กร และพัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากร เพื่อใช้ในการใช้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 มีดังนี้ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีในงานประจำ กิจกรรมอบรมพัฒนาความรู้การป้องกันอัคคีภัยในองค์กร กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการการประยุกต์สถิติ และวิเคราะห์ข้อมูลในงาน กิจกรรมสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงานวิชาการ และกิจกรรมนำเสนอผลงานวิชาการ รวมถึงโครงการอื่นๆ หลายโครงการเช่น โครงการการพัฒนาแนวทางการใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมระเบียบและแนวปฏิบัติด้านบริหารจัดการ และการนำเสนอความรู้ใหม่ๆ ในเวทีประชุมประจำเดือนในวารสารน่ารู้ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 ขอขอบคุณครับ